สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงแน่เนาะอยู่ดีสำบายกันบ่เนาะ ค่ะมื้อนี้ยายลินสิพาไปเลาะ เบิงความสวยงาม ของเอ่อเมืองฝรั่งเมืองกอสปอร์ตที่ยายลินอยู่ค่ะ เอ่อมื้อนี้แดดออกคนก็สิออกมา ซื้อของมาจับจ่ายมาย่างตากแดดออกกำลังกายอ่ะ ภารกิจต่างๆ ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายลินอินดี้ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าสุผู้สุคนนะคะค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม คันยายลินว่างยายลินสิเข้าไปเบิ่งอันเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์ ให้ยายลินได้เห็นทางบ้านเฮาทางสปป.ลาวก็ดี ยายลินขอบคุณหลายๆอ่ะเมื่อนี่เฮาสิไปเบิ่งของสวยๆงามๆเอาเบิ่งดอกไม้ไปน้อยนึง มื้อนี้วันเสาร์มีตลาดนัดปกติตลาดนัดเมืองกอสปอร์ตที่ยายลินอยู่นี่ สิมีของขายหลายเด้อพี่น้อง ค่ะ แต่ว่าตั้งแต่โควิดมานี่ก็ ก็ บ่มีอิหยังหลายค่ะ ร้านขายดอกไม้ หมดฤดูหนาวแล้วเขาเจ้าสิเอาดอกไม้มาขายค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิเอาดอกไม้มาขาย คนอยู่นี่เพิ่นมักปลูกดอกไม้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ร้านค้าต่างๆ ของกินของอยากนิดๆหน่อยๆตามที่ฝรั่งเพิ่นกินล่ะค่ะ ห้างสรรพสินค้า ขายอาหาร ในตัวเมืองในตัว town เพิ่นก็สิปลูกดอกไม้ประดับประดา อ่าต้อนรับหน้าสปริงจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะเมือง กอสปอร์ตที่ยายลินอยู่อันนี้คือบริษัทสำนักงาน อ่าที่ยายลินเฮ็ดงาน ตึก นี่ล่ะค่ะอ่าเมืองกอสปอร์ตที่ยายลินอยู่ แต่ก่อนคนหลายหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ห้างสรรพสินค้าร้านต่างๆปิดโตลงเบิด อันนี้ร้าน ร้านขายของใช้ของสอยค่ะร้านจิปาถะ อยู่เมืองนอกเพิ่นก็มีคนไร้บ้านเด้อพี่น้อง อันนี้คือหม้องหม้องอยู่ของคนไร้บ้านค่ะ เพิ่นสิแอบนอนนำซอกตึก หม้องที่ลมพัดบ่ถึงเพิ่นนะคะ How are you today?
I'm very well, thank you.
Good, good, good. ร้าน ขายไข่
We're well as can be.
Yes. You stay safe and take care.
And you.
Have a nice day.
And you. Thank you very much indeed.
Thank you so much. เออร้านร้านค้าเพิ่นมาขายไข่พี่น้อง ไข่สด ไข่จากฟาร์มเอ่อ ยายลินสิแพนกล้องไปให้เบิ่งว่า ฝรั่งเพิ่นกะกะมีคือบ้านเฮาเด้พี่น้องค่ะอายายลินก็อยากให้เห็นเนาะค่ะเนาะว่าสภาพเพิ่นก็บ่ต่างจากบ้านเฮาพอปานใดค่ะก็ยังสิเห็นมุมของคนไร้บ้านเอ่อแอบอยู่นำมุมต่างๆ ร้านตัดผมก็ปิด ร้านขายขนมปัง ที่มีชื่อเสียงอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ผู้ใดก็รู้จักเอ่อเพิ่นสิมาซื้อกาแฟกินอาหารเช้าต่างๆ อยู่ใน shop นี้ค่ะ ร้านของใช้ของสอยร้านพาวแลนด์ทุกอย่างเอ่อหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์ก็สี่สิบสองบาทบ้านเฮาค่ะ ทุกอย่างน้ำมันพืชเป็นนมเป็นอิหยังของกินของใช้ค่ะ ร้านร้านร้านค้าพวกนี้ยังเปิดอยู่ แต่ว่าร้านขายเสื้อผ้าร้านหยังยังบ่เปิดค่ะ